น่าเห็นไหมพี่ดูดิมันกินแรงด้วยนะ
พี่ต้องวัดสวนจริงๆอ่ะ
นี่ไง
สวัสดีครับผมเอี่ยว The Fishing Box นะครับวันนี้เรามาตกปลาที่บางตะบูนนะครับกับไต่หน่องแล้วก็พวกพี่บี้ พี่รองนะครับแล้วก็น้าต่อ ก็วันนี้ก็ได้ตัวเบ็ด VMC จากพี่บีมา อันนี้ก็เป็นตัวเบ็ด รหัสครับ7134นะครับ เราจะใช้เบอร์12กับเบอร์13นี่นะครับก็ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามรับชม ด้วยนะครับว่าจะได้ปลาอะไรครับ
โอ้พี่ไป
ทางด้านเนื้อไว้ข้างใน
กินอย่างนี้ละโอ้ทีแรกผมไม่รู้ผม
แบบนี้พี่แบบนี้
ติดต่อ กลับไปกินร้านอาหาร ไอ้ดีจงดีเจมาผมให้ไปกินร้าน
นี่ประมาณนี้
อาหารร้านอะ พวกตามร้านเขาเยอะ
อย่างนี้ พอ
ให้ไป แล้วก็
ตัวแรกเลยเนาะ
ไอ้ไทยนะ
ปลาอะไรครับนะ กดขี้ลิงใช่ไหม ไหนขอดูหน่อยครับ นี่ไงครับเจ้าถิ่นครับเปิดเกม ตกใส่หัว ตกใส่หัว อุ้ย นะครับ นี่ครับ นี่
ไม่เป็นไร
VMC นะครับ
ชิงยาไหม ได้มาสวยนี่
ประมาณนั้นฟุตหนึ่ง
จริงๆอ่ะ เอาเลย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 ใหญ่ไปใหญ่ไป ของใครอ๋อลำกำแล้ว
ปิดเบรกหน่อยโอ้ยดังจากเลย
ปลดจริงๆเว้ย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นกูเดี๋ยวค่อยว่า อุ้ยตัวเนี่ยกุ้งกระบี่เอา
ของก็ดีจริง
ใหญ่จริงวะ โอ้ยตัว
ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
เอาได้เลยเอาครับ เอาครับ
โอเค
นี่
รู้ว่าตัวใหญ่แน่นอนอ่ะรู้แล้วล่ะ โอ้ยมันดุจริงเว้ย สวิงช้อนหน่อย
แถวนี้มีวัดครับปล่อยมาดูกันจังเลย
หลุดแล้วเขาก็บอกแล้วให้เอาที มันขาด เอามันขาดนี่เอานี่ช้อน ใหญ่ก่อน สมใจเอี่ยว มาแล้วทะเลผัดชา
หน้าไว้กูนะ
สายสดไม่อดตายเทสตัวเป็นต้องเขาต้องตกเรือสด
เป็นไรพี่
VMC วันนี้เอา 7210 กับ 7134 มาลอง ผมเก่ง อ่ะ
เนี่ยวันนั้น
แล้วหนักขนาดนี้ แล้ว
ใส่หัวจังหวะดอกแดกดอกแดกจังหวะ
พุดแล้ว
โอ้โห ก็สงสัยทำไมอีกมันใส่หัวดอกแดกดอกแดก
ให้กำลังใจเลย
อ๋อ คันตีฝ่าไปด้วยกัน แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไร ตัวทีหลังซัดก่อนมาแล้วมาแล้วอะไรเอ่ย
เฮ้ยคุดปะเนี่ยดึงอย่างนี้
ตัวไม่ใช่เล็กตัวไม่ใช่เล็กตัวไม่ใช่เล็ก
คุดหรือเปล่าเนี่ย ดึงอย่างนี้
ปูว่าถ้าใช้ปูอีกคุณแหละ
วิ่ง
ไม่ใช่ปลา
ปลาอุ้ย
โอ้ยกด
ใหญ่ไปตัวได้ดิ โอ้ย อุ้ยอะไรกันนะ โอ้ตีถึงไม้ตีถึงไม้มันกินเลยเนี่ย
ต้องหาต่อ
ดีกว่าใช่ไหม
ลองโชว์ก่อน
ไอ้คนที่มาตกด้วยเขาบอกใหญ่ทำไม โอ้โหอายเขาไหมเนี่ย เหยื่อมันสู้กันไม่ได้
อันนี้คนตกเยอะพี่บี
เยอะใช่ไหม
เห็นไหมพี่ดูดิมันกินแรงด้วยนะ
พี่ต้องวัดสวนจริงๆอ่ะ
นี่ไงอยู่เลยนี่ไง
ขันเดิมดี อ้าวไม่ได้
ได้เฉย ได้เฉย
งงว่า
ตายแล้ว
อะไรของเกี่ยว
คันดีจริง
มันกินนานแล้วพี่
โอเค
ฮัลโหลครับ
ตัว เอาตรงที่เดิมที่เดิมเลย ครับ
ไม่เหมือนตอน
วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ จากการใช้งานตัวเบ็ด VMC ก็ คมและแข็งนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลากดขี้ลิงนะครับ ก็หลายไซส์อยู่ ก็พอได้ไปทำกับข้าวแกงส้มนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ The Fishing Box TV ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ